ดวงชะตาฟ้าลิขิตชีวิตชาวราศีกันย์ ช่วงระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 30 เดือนมิถุนายน 2568 ชาวราศีกันย์นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความโดดเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานงานเยอะงานยุ่งนะคะนะงานก็จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็มีความสำเร็จดีนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญานะคะ ก็เตรียมข้อมูลให้ดีนะคะ หรือบางท่านทำงานราชการในช่วงนี้ก็ต้องเตรียมข้อมูลชี้แจงอะไรบางอย่างนะคะ หรือบางท่านเนี่ยงานมันจบไปแล้วก็ต้องมานั่งชี้แจงกันใหม่นะคะ หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายนะคะ โดยเฉพาะงานโลกออนไลน์นะคะ ก็จะค่อนข้างที่ประสบความสำเร็จดีมากนะคะ หรือท่านใดที่ต้องเดินทางไกลนะคะ ก็จะยิ่งดีนะคะ เพราะว่างานของคุณถ้าเดินทางไกลเนี่ยมันค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็เงินอยู่ไกลนะคะ ต้องเดินทางไปหานะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็จะค้าขายดีมากนะคะ หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะยิ่งดีนะคะ ส่วนในด้านการเงินนะคะ การเงินก็สะพัดดีนะคะ มีเงินเข้าแต่ว่าก็จะมีรายจ่ายมากพอสมควรนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่คุณต้องมีรายจ่ายนะ มีเงินเข้ามาก็ต้องมีรายจ่ายนะคะ หรือท่านใดที่ทำงานที่ เป็นโครงการนะคะ หรือว่าปิดจ็อบนะคะทำงานสำเร็จแล้วคุณก็จะได้เงินได้ทองดีนะคะ ก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ และช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้ความเมตตาแก่คุณนะคะ ท่านใดที่ทำงานกับผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมคุณดีมากเลยนะคะ ท่านใดที่ทำงานมีเจ้านายนะคะ เจ้านายก็จะรักก็จะเมตตานะคะ ส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ผู้ใหญ่ในที่นี้ก็หมายถึงคนที่มีอายุเยอะกว่านะคะ ลูกค้าที่มีอายุเยอะนะคะ เขาก็จะส่งเสริมสนับสนุนคุณดีมากๆเลยนะคะ ด้านความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักของคุณสักเท่าไหร่นะคะ หรือคนรักของคุณอาจจะต้องเดินทางไกลไปทำงานไกลๆ อันนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ หรือเป็นความรักระยะทางที่ไกลนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ถ้าเป็นความรักทางไกลก็จะดีนะคะ หรือช่วงนี้ไม่ต้องมีความรักเลยก็จะดีกว่านะคะ ให้คุณทำงานสนใจเรื่องการทำงานก็จะดีนะคะ ในด้านสุขภาพนะคะ บางท่านก็จะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะอาจจะเจ็บเท้า บางท่านก็อาจจะเจ็บปากเจ็บฟันได้นะคะนะกระดูกกระเดี่ยวเส้นเอ็นเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ส่วนด้านการใช้รถใช้ถนนนะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ บางท่านมีรถเนี่ยก็อย่าไปขับรถเร็วนะคะหมั่นตรวจเช็คลมยางหม้อแบตนะคะ ก็ค่อยๆไปนะคะ อย่าไปเร่งรีบมากจนเกินไปนะ ขับรถก็จะไปเบรกกระทันหันกันแล้วกันนะ ส่วนท่านใดที่ไม่มีรถนะคะ ก็อย่าไปเร่งรีบมากนะคะ ค่อยๆไปนะ เกี่ยวกับเรื่องรถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะคะก็ใช้กันด้วยความระมัดระวังนะคะอย่าไปเร่งรีบมากจนเกินไปนะใช้บริการสาธารณะก็ค่อยๆไปแล้วก็รอบคอบด้วยนะคะวันที่ 17-18 นะคะช่วงนั้นนะคุณก็จะมีความเร่งรีบนะคะในเรื่องของการทำงานหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยก็อย่าไปเร่งรีบมากจนเกินไปนะคะหรือบางท่านก็มีเกณฑ์เกี่ยวเรื่องการเดินทางไกลนะไปต่างถิ่นนะคะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็ไปได้ค่ะนะคะแต่ว่าต้องอย่าไปรีบมากจนเกินไปเดี๋ยวหลงลืมนะคะ เรื่องอะไรก็ตามเนี่ยถ้าทำเร่งๆรีบๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะหรือท่านใดที่ไม่ได้เดินทางไปไหนเลยแสดงว่าช่วงนั้นงานของคุณก็จะมีความกดดันคุณหน่อยนะคะหรือทำอะไรแล้วรู้สึกซีเรียสเครียดนะคะแล้วก็วันที่ 19-20 นะคะช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นวันที่คุณก็จะมีความรู้สึกชิลขึ้นมาบ้างนะคะทำอะไรก็รู้สึกผ่อนคลายออกมาสักหน่อยนะคะในวันนั้นนะส่วนในวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 นะคะวันนั้นก็จะเป็นวันที่คุณก็จะรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ปล่อยวางนะคะบางท่านก็จะเดินทางท่องเที่ยวสบายใจดีนะคะเป็นสิ่งที่คุณแพลนเอาไว้นะคะคุณก็เดินทางมีความสุขดีนะคะแฮปปี้ดีนะคะส่วนในวันจันทร์นะคะก็ ช่วงประมาณสักสายๆไปแล้วนะคะจนถึงวันที่ 24 นะคะก็จะมีความเร่งรีบหน่อยนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะบางคนมีงานเร่งด่วนเข้ามานะคะหรือบางท่านก็มีการเดินทางนะคะอาจจะต้องรีบเดินทางไปนะคะ ก็เดินทางดีค่ะไม่เป็นอะไรนะคะส่วนในวันที่ 25 นะคะช่วงนั้นนะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวเรื่องเอกสารต่างๆนะคะก็จะมีความยุ่งหน่อยนะคะยุ่งยากหน่อยนะอาจจะมีอุปสรรคบ้างหรืออาจจะต้องรวบรวมข้อมูลนะคะเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆนะคะจนถึงวันที่ 27 เลยนะคะ ท่านใดที่เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานนะการเจรจานะคะในช่วงของตอนนั้นนะคะก็จะต้องเร่งรีบหน่อยนะคะในช่วงของตอนนั้นนะคะแต่ก็จะได้ข้อสรุปที่ดีนะคะ และยิ่งท่านใดที่ทำการค้านะคะวันนั้นก็จะค้าขายดี นะคะ ส่วนในวันที่ 28 29 นะคะวันนั้นก็จะเป็นวันที่รู้สึกคุณจะมีความผ่อนคลายนะคะแล้วก็สบายใจดีนะคะในช่วงของวันนั้นนะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความราบรื่นดีนะคะ นะเจรจาสำเร็จดีนะคะท่านใดที่ทำการค้าแสดงว่ายอดขายก็ได้ข้อสรุปที่ดีด้วยนะคะในช่วงของวันนั้นนะคะแต่ว่าในวันจันทร์ที่ 30 นะคะท่านใดที่ต้องเดินทางนะคะก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะไม่ว่าจะเป็น ทางใกล้หรือทางไกลก็ตามนะคะเดินทางด้วยความระมัดระวังลากยาวไปจนถึงวันที่1เลยนะคะนะแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะบางท่านอาจจะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวหรืออาจจะเจ็บเท้านะคะบางท่านก็อาจจะเจ็บปาก นะคะหรือบางท่านอาจจะเจ็บตาขึ้นมานะคะในช่วงของตอนนั้นนะคะก็ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะที่พูดมานะคะก็เป็นภาพรวมที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับชาวราศีกันย์นะคะในช่วงของวันที่ 17 ถึงวันที่ 30 เดือนมิถุนายน 2568 นะคะแต่คนเราก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นแตกต่างกันด้วยรูปร่างหน้าตาผิวพรรณนะคะหรือชื่อที่ต่างกันนะวันที่ต่างกันปีที่ต่างกันนะคะอันนี้อาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างท่านที่เกิดวันต่างๆท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยทำอะไรก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะอย่าไปเร่งรีบมากจนเกินไปนะคะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเป็นไข้ไม่สบายนะคะดวงตานะคะแล้วก็ การที่คุณ ขยันมุ่งมั่นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคุณทำอะไรเนี่ยบางทีมันอดตาหลับขับตานอนมากเกินไปนะคะใช้สายตามากเกินไปก็ไม่ค่อยดีนะคะก็ให้พักผ่อนนิดนึงนะการงานของคุณก็จะมีความสำเร็จนั่นแหละค่ะท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะนี่ก็ไม่ค่อยน่าห่วงอะไรมากมายนะคะเพราะว่าคุณก็จะเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็รอบคอบละเอียดดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความน่ารักอ่อนโยนดีนะ ก็ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะช่วงนี้การเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะคะคุณก็เป็นคนที่มีความขยันขันแข็งดีนะคะแล้วก็ รักเพื่อนรักฝูงดีนะคะช่วงนี้การงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จแหละแต่ว่าก็เหนื่อยหน่อยนะคะแล้วก็ทำอะไรก็ต้องอาศัยพรรคพวกนะคะคนรอบข้างนะคะ ต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพุธนะคะคุณก็จะเจรจาสำเร็จดีมากนะคะแผนงานที่คุณแผนเอาไว้ก็จะสำเร็จไปตามเป้าหมายดีนะคะก็ไม่น่าห่วงอะไรมากนะคะท่านต่อไปนะคะท่านที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนนี้ก็จะมีแบ็คดีนะคะมีผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมสนับสนุนดีมากนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็จะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องชี้แจงแถลงไขเยอะๆหน่อยนะคะพูดจาก็ต้องพูดให้ดีนะคะมีเหตุมีผลนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วก็สำเร็จดีมากนะคะท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะคนนี้ก็จะมีความสุขสมชื่อนะคะรายได้เยอะนะคะหาเงินหาทองเก่งนะแล้วก็การเงินก็จะอยู่ไกลนะช่วงนี้นะคะมีเงินเข้ามาดีนะคะแล้วก็ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ยิ่งประสบความสำเร็จมากๆเลยหรือท่านใดที่ทำงานต่างถิ่นนะคะก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะช่วงนี้นะแล้วก็ส่วนเรื่องของความรักนะคะของคุณถ้าอยู่ไกลกันก็จะยิ่งดีนะคะหรือถ้าอยู่ใกล้เนี่ยก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าคุณอาจจะไม่ค่อยได้สนใจ ในคนรักของคุณนะคะ หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ก็จะมีความเคร่งเครียดมากเป็นพิเศษนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เหมือนคุณตั้งอกตั้งใจที่จะทำวันนี้ ให้มันดีนะคะแล้วมันก็จะส่งผลในอนาคตนะคะ หรือบางท่านก็จะมีความสนใจในเรื่องของความรักมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ แล้วก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายนะคะ ในช่วงของวันที่ 17 นะคะ ถึงวันที่ 18 นะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ก็อย่าไปเคร่งเครียดอะไรมันมาก นะ แล้วก็คุณทำงานเนี่ย ก็มองว่าก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายมากเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับโรคที่มองไม่เห็นนะคะโรคติดต่อต่างๆนะคะ แล้วก็โรคเกี่ยวกับเรื่องพวกต่อมต่างๆในร่างกายนะคะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงของหมักดองนะคะ แล้วก็ หลีกเลี่ยงสถานที่อโคจร แต่ก็มีข้อยกเว้นนะคะสำหรับท่านใดที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างถิ่นนะคะ อยู่ไกลบ้าน อันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วิธีเสริมดวงชะตาในช่วงนี้นะคะ อาจารย์ก็แนะนำว่าให้คุณเนี่ยหมั่นทำบุญนะคะ หรือสวดมนต์นะคะ ทำจิตใจให้มีสมาธิก็จะยิ่งดีนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายจบไปแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจารย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ